รายได้ข้อที่1นะครับกำไรจากการขายปลีกนะครับประมาณ 20 ถึง 40% นะครับการขายที่นี่ก็คือซื้อมาขายไปได้เงินเลย ข้อดีคือเราไม่ต้องสต็อกสินค้านะจะซื้อเท่าไหร่เนี่ยเราก็ได้ส่วนลดสูงสุดเสมออยู่แล้ว จะซื้อขวดหนึ่งก็ได้ส่วนลดสูงสุดในการขายจริงๆเนี่ยคือเราแค่ key order เข้าไปในอินเทอร์เน็ตนะฮะบริษัทจะทำหน้าที่ส่งของไปให้กับ ลูกค้าของเราเองนะฮะหมดยุคแล้วนะที่แบบต้องเข้าไปยืนต่อคิวซื้อสินค้าแล้วก็ค่อยเอาหิ้วไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยไม่มีแล้วนะครับก็แค่คีย์แล้วบริษัทส่งเราก็จะได้ 20-40% นะฮะโอนเข้าบัญชีเราเลย ข้อ2เนี่ยเขาเรียกว่า Fast Start Bonus นะครับหมายความว่าเป็นรายได้ที่เกิดจากการแนะนำบอกต่อนะครับไม่ใช่เป็นรายได้ที่เกิดจากการขายแล้วนะครับ ต่อเคสเนี่ยนะครับมีตั้งแต่ประมาณ 350 บาท นะครับที่เราแนะนำเนี่ยนะครับเราจะมีรายได้เกิดขึ้นตั้งแต่ 350 บาท ไปจนถึงสูงสุดก็คือ 8,750 บาทต่อเคสหนึ่งเลย อันนี้ก็เรียกว่า Fast Start Bonus นะครับเป็นรายได้ที่แค่แนะนำบอกต่อสร้างเครือข่ายเนี่ยก็มีรายได้เกิดขึ้นนะโอนเข้าบัญชีทันทีนะครับ ข้อ3เนี่ยเขาเรียกว่ารายได้จากการสร้างทีมที่นี่เนี่ยหลักการก็คือจะให้สร้าง 2 ทีม ซ้ายขวาแบบนี้ครับ แล้วก็จะจ่ายรายได้ให้เรานะครับ จากการสร้าง 2 ทีมลงไปเนี่ยลึก infinity เลย จะจ่ายให้เราสูงสุดเนี่ยไม่เกิน4ล้าน2แสนบาทต่อเดือนนะครับ วิธีการจ่ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูง่ายๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกหน้านะครับ สมมุติว่านี่คือตัวเรานะครับ เราสร้างทีมลงไป 2 ทีมเนี่ยนะครับ แน่นอนครับเวลาที่มีคนนะครับ ไปซื้อสินค้านะครับ สมัครเข้ามาใหม่เนี่ย มันก็จะมียอดขายเกิดขึ้น ยอดขายทั้งหมดนั้นนะครับ จะถูกส่งเป็นแต้มเนี่ยขึ้นมาให้เรา ทุกครั้งที่คะแนนครบ 600 กับ 300 คะแนนเนี่ยนะครับ ระบบจะทำการจับคู่กันแบบนี้ นะครับ แล้วก็จ่ายออกมาเนี่ย1ครั้งนะฮะอัตโนมัติเลย วันหนึ่งจะครบแบบนี้สัก 10 ครั้ง 20 ครั้ง 100 ครั้งก็ได้ 1 ครั้งที่ครบ 600 300เนี่ยนะครับ บริษัทจะจ่ายเงินออกมาให้เราเป็นเงินบาทครับ 1,225 บาท นะครับ และจะจ่ายให้เราสูงสุดเนี่ยไม่เกิน3ล้าน6แสนบาทต่อเดือน ถ้าเราต้องการจะได้รายได้3ล้าน6แสนบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับ เราต้องรักษายอด 1,900 บาท คือพูดง่ายๆว่าต้องมียอดขายส่วนตัวต่อเดือนเนี่ย 1,900 บาท หรือคิดเป็นแต้มเนี่ยนะครับ ก็คือเท่ากับ 30 แต้มต่อเดือน
อือฮึ
พูดง่ายๆว่าซื้ออะไรนะครับ ก็ตามให้ได้ 30 แต้มต่อเดือนเนี่ย ก็สามารถที่จะได้รายได้สูงสุดถึง3ล้าน6แสนบาทแล้ว แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับ เกิดว่าเราไม่ได้ขายได้ 30 แต้มนะครับ ไม่ได้ขายได้ 1,900 บาท ไม่ใช่ สมมุติว่าเรามีลูกค้าประจำมากขึ้นนะครับ และเราขายได้รวมๆกันในเดือนหนึ่งเนี่ยได้ถึง 11,000 บาทขึ้นไปนะครับ หรือถ้าตีเป็นแต้มเนี่ยก็ประมาณ 180 แต้มนะครับต่อเดือนเนี่ยนะครับ นะฮะ เขาจะปรับรายได้ให้เรานะครับ พอครบปุ๊บนะครับ แทนที่ครบ 600 300 เราจะได้ 1,225 ใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ พอครบ 600 300 ปุ๊บบริษัทจะจ่ายให้เรานะครับที่ 750 บาทแทนนะครับ แล้วก็จะจ่ายให้เราไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดต่อเดือนไม่เกิน4,200,000 บาทต่อเดือน เพราะนั้นสรุปอีกครั้งนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่ารักษายอด 11,000 เนี่ยนะครับ จะได้สูงสุดอยู่ที่4ล้าน2นะครับ วิธีการง่ายๆก็คือว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราสร้างสายงานลงไป
อืม
2 สายแบบนี้นะครับ
อืม
จะลึกลงไปกี่ร้อยกี่พันชั้นเนี่ย infinity เขาจ่ายรายได้ให้เราหมด แต่จ่ายสูงสุดต่อเดือนครับ ไม่เกิน4ล้าน2แสนบาท แต่ถ้ามันเกินแล้วเนี่ยนะครับ มันเต็ม max แล้วเนี่ย บริษัทจะงอกรหัสใหม่ขึ้นมาบนหัวให้เราอีกรหัสหนึ่งแล้วเราก็ทำอีกแค่สายเดียว ก็รับอีก4ล้าน2อีกแล้ว เท่ากับรวมเป็น8ล้าน4แล้วนะครับ
อืม
ถ้าเต็ม max อีกนะครับ บริษัทจะงอกรหัสใหม่ขึ้นมาบนหัวให้เราอีก1รหัสชื่อของเราเองเหมือนเดิม นะครับ แล้วเราก็ทำอีกแค่สายงานเดียวเท่านั้นครับ เราก็จะรับรายได้อีก4ล้าน2แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยได้ถึง12ล้าน6แสนบาทต่อเดือนเลยกับรายได้ข้อที่3นะครับ
อืม
ทีนี้ เมื่อพูดถึงรายได้ข้อที่4นะครับ พูดถึงรายได้ข้อที่4นะครับ นะรายได้ข้อที่4ก็คือเป็นรายได้ที่เขาเรียกว่า matching bonus เอาเป็นภาษาไทยง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็คือค่าลิขสิทธิ์ ค่าลิขสิทธิ์ที่นี่นะครับจำง่ายๆอย่างที่1ก็คือว่าเขาจะจ่ายเนี่ยนะครับ ค่าลิขสิทธิ์เนี่ย ลึกลงไปนะครับถึง นะครับ ถึง 7 รุ่นเลยนะครับ ข้อ 4 จะจ่ายลึกลงไปถึง 7 รุ่นนะครับ จ่ายเป็นรายวินาที โดยวิธีจ่ายจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะฮะ รุ่นที่1เนี่ยนะครับเขาจะจ่าย 20 หรือไม่ก็ 25 หรือไม่ก็ 30 3 rate นะครับ รุ่นที่2นะครับจะจ่ายอยู่ที่ 15% รุ่นที่3นะครับจะจ่ายอยู่ที่ 10% รุ่นที่4 รุ่นที่ 5 รุ่นที่ 6 รุ่นที่7นะครับจ่ายเท่าๆกันคือ 5% รุ่นละ 5% 5% 5% 5% ลงไปนะครับ เพราะนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความเข้าใจเรื่องคำว่ารุ่นกันนิดนึงนะครับ สมมุติว่านะครับวันนี้คุณสปอนเซอร์คุณ A นะครับ มาวางไว้ทางซ้ายแล้วคุณก็สปอนเซอร์คุณ B นะครับมาวางไว้ทางขวาคุณ A เนี่ยนะครับเป็นรุ่นที่1ของคุณ คุณ B ก็เป็นรุ่นที่1ของคุณนะครับ และถ้าสมมุติคุณสปอนเซอร์คนมาได้อีกนะครับ ชื่อคุณ C หรือคุณ D นะครับต่อใต้ลงไป คนทั่วไปเนี่ยนะครับมักจะคิดว่า C กับ D เนี่ย เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับรุ่นที่2ใช่ไหมฮะจริงๆไม่ใช่ครับเป็นรุ่นที่1เหมือนเดิมครับ
เรื่องที่สอง อืม
ใครก็ตามที่คุณแนะนำมาด้วยตัวคุณเองนะครับไม่ว่าจะอยู่ลึกลงไปจะชั้นที่100ก็ได้นะครับ ก็ยังถือเป็นรุ่นที่1ของเราเหมือนเดิมถ้าเราแนะนำมาด้วยตัวเองแต่ถ้าคนที่เราแนะนำมาเองนะครับเขาไปแนะนำใครต่อเมื่อไหร่เนี่ย แบบนี้ครับเรียกว่ารุ่นที่2นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากลับมาดูตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะรุ่นที่1เนี่ยเราจะได้20 25หรือไม่ก็ 30% รุ่น2อีก15รุ่น3อีก10แล้วก็ลึกลงไปรุ่นละ 5% นะครับลึกไปถึง7รุ่นเลยนะครับหลายคนงงว่าทำไมบางทีถึง20ถึง25ถึง30นะครับเอาง่ายๆครับถ้าเกิดว่าเรานะครับขึ้นตำแหน่งแรกคือตำแหน่ง7ปุ๊บเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ 20% เลย นะครับ fix rate อยู่แล้วแต่ถ้าอยากได้25เนี่ยให้ทีมงานรักษายอด5คนครับที่รักษายอดที่ 1,900 นะครับ ทีมงานที่เป็นรุ่น1เราเนี่ยรักษายอด 1,900 5คนเนี่ยเราก็จะได้ 25% ละแต่ถ้าทีมงานเรารักษายอดถึง10คนครับเราก็จะได้
อืม
ถึง 30% เลยนะครับ
อืม
ในความเป็นจริงเป็นแบบนี้นะครับเวลาองค์กรมันโตเนี่ยมันจะโตเป็นรูปนี้นะครับ หมายความว่ารุ่นที่ 1 ของผมเองเนี่ยนะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 29 คน รุ่นที่2เนี่ยมี100กว่าคน รุ่นที่3เนี่ยมี 800 กว่าคน รุ่นที่ 4 รุ่นที่ 5 รุ่นที่ 6 ไปถึงรุ่น 7 ปัจจุบันเนี่ยองค์กรมีอยู่ 26,000 กว่าคน 26,000 คนผมไม่ได้รู้จักทุกคนแต่ผมรู้จักคนของผมคือ 29 คนนี้ 29 คนนี้นะครับมีรายได้เท่าไหร่เนี่ยผมได้ด้วย 30% 100 คนนี้ได้เท่าไหร่ผมได้ด้วยอีก 15% 800 คนนี้ได้เท่าไหร่ผมได้อีก 10% นะครับแล้วก็ 5% 5% 5% 5% ลงไปเรื่อยๆ บางคนดูผิวเผินเนี่ยครับก็จะบอกว่า ได้ 30% เยอะนะครับ จริงๆก็เยอะครับ แต่ว่าได้มาจากคนแค่ 29 คนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า 5% ตรงนี้เนี่ยนะครับบางคนบอกน้อยแต่จริงๆตัวคูณมันโอ้เยอะมากๆเลยนะเยอะมากๆเลย เพราะนั้นเนี่ย <coughs> เลยได้รายได้จากเยอะๆมาก ในแผน Jeunesse เนี่ยเราจะมีรายได้นะครับ เราจะสามารถเอื้อมถึงรายได้ก้อนใหญ่เนี่ยลึกลงไปนะครับถึง 7 รุ่น 7 generation แบบนี้เลย เพราะนั้นเนี่ยจะเป็นรายได้ข้อที่ ส่งขึ้นมาหาเรานะครับ เยอะมากๆทำให้เกษียณได้เลยนะครับในข้อนี้ รายได้ข้อต่อไปนะครับ รายได้ข้อที่ นะครับข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 5 เนี่ยเขาเรียกว่า one time bonus นะครับ one time bonus นะข้อที่ 5 เขียนเป็นข้อที่ 5 ให้ดูนะครับ เขาเรียก one time bonus นะครับ ก็จะเป็นรายได้นะครับที่ขึ้นตำแหน่งแล้วได้ขึ้นตำแหน่งแล้วได้ขึ้นตำแหน่งแล้วได้นะครับ ได้ 1 ครั้งเมื่อขึ้นตำแหน่งเดี๋ยวผมจะเปิดตัวเลขให้ดูนะครับว่า one time bonus เนี่ยเขามีตัวเลขนะครับในการจ่ายยังไงบ้างนะครับ ในการขึ้นตำแหน่งนั้นนะครับ ต้องขึ้นตำแหน่งแล้วก็มียอดขายแบบนี้นะครับนะฮะยกตัวอย่างเช่นขึ้นตำแหน่งที่2นะครับคือตำแหน่ง Pearl มียอดขายขอโทษนะมีแต้ม 10,000 แต้มในฝั่งทีมหนึ่งนะครับแล้วก็ 15,000 แต้มในทีมหนึ่งเป็นแต้มที่เกิดจากการสปอนเซอร์ส่วนตัวลงไปเรื่อยๆนะครับลึกกี่ร้อยกี่พันชั้นนับหมด แต่ไม่นับการโยนคนลงมา คือไม่นับแต้มที่placement ลงมานะครับ ถ้าเกิดว่าครบแบบนี้ 2 เดือนนะครับเป็น Pearl แต้มครบแบบนี้ 2 เดือนรับเลย 70,000นะครับแต่ถ้าเป็น Sapphire นะครับครบแบบนี้ 2 เดือนรับอีก170,000เป็น Ruby อีก350,000 Emerald อีก870,000 Diamond อีก1,700,000รวมๆแล้ว3ล้าน2ครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็จะได้รายได้แบบนี้ครับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนรายได้ข้อที่6เนี่ยนะครับโบนัสก็คือ 3%จากยอดขาย 84 ประเทศทั่วโลกนะครับ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในตอนแรกเองเนี่ยนะครับ ที่ Jeunesse เปิดเนี่ยนะครับ เขาเปิดไปแค่ 10 ประเทศนะครับในตอนแรกเพราะฉะนั้น 3%ในวันนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่เหมือนกับเค้กก้อนเล็กๆตรงนี้นะครับคือมันไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับ Jeunesse มีการขยายสาขานะครับอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันเนี่ยขยายมาหลายเฟสแล้วจนปัจจุบันเนี่ยไปถึง 84 ประเทศทั่วโลกแล้วนะครับ ก็มีการแผ่ขยายไปอย่างเงี้ยครับ นะครับขยายไปแบบนี้นะครับ 3% เนี่ยนะครับก็เลยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปัจจุบัน 3% จากยอดขายทั่วโลกเนี่ยนะครับได้เดือนละ1,700,000 บาทนะครับ 1.7 ล้านต่อเดือนเลยครับและในอนาคตก็จะเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มอีกเพราะว่าจำนวนประเทศที่เปิดเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดขายในแต่ละประเทศเนี่ยมันเติบโตขึ้น รายได้ข้อต่อไปนะครับก็คือรายได้ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวต่างประเทศฟรีนะครับปีละ 2 ครั้งนะฮะปีละ 2 ครั้งนะครับตามแผนการตลาดเลย เพราะฉะนั้นนะครับรายได้ 7 ข้อนี้นะครับเป็นรายได้ที่จะสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับและได้รับ passive income นะครับไปตลอดชีวิตครับยังไงลองไปฝึกทบทวนนะครับจากทั้งหมดที่ผมพูดมาสั้นๆนะครับลองฝึกเขียนด้วยตัวเองครับแล้วพบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับ
เครือข่ายในประเทศไทยมีเยอะมากเลยทำไมคุณพอถึงเลือกทำ Jeunesse
มันเป็นหลายองค์ประกอบนะครับที่มาประกอบกันนะครับเอาเป็นว่าเรื่องแรกเลยที่ต้องดูแน่ๆเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องดูโปรไฟล์ของบริษัท Jeunesse เนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีความมั่นคงสูงมากนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับภาพความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเขาสามารถไปติดอันดับ top 100อันดับแรกของโลกได้แล้วนะครับจากการสร้างประวัติศาสตร์เนี่ยคือเปิดมาแค่ 3 ปีเท่านั้นส่วนใหญ่บริษัทที่เข้าไปติด top 100ได้ส่วนใหญ่ต้องเปิดมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ เข้ามาในไทยเนี่ยสินค้าทุกตัวผ่านอย.แผนธุรกิจผ่านการตรวจสอบจากสคบ.บริษัทเป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมขายตรงโลกด้วยนะครับตัวเจ้าของบริษัทเองเนี่ยครับท่านเป็นมหาเศรษฐีนะครับอยู่ที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์นะครับชื่อคุณเวนดี้ลุยส์ปัจจุบันเนี่ยเป็นสตรีที่ทรงอิทธิพลนะครับ20 อันดับแรกของโลกในโลกธุรกิจเครือข่ายนะครับได้รับการจัดอันดับโดย Direct Selling News นะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีสินค้าที่มันเป็นนวัตกรรมระดับโลกนะครับทุกวันนี้เนี่ยคนให้ความสนใจกับเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วก็ความสวยความงามมากๆเลยอย่างจะเห็นเวลาลงพาดหัวข่าวเงี้ยจ่าย1 ล้านฉีดสเต็มเซลล์เอสุภชัยคลิปเท่าเด็กอายุ 17เงี้ยนะดาราเองเซเลบเองนะครับไฮโซเองเนี่ยมีการไป ฉีดสเต็มเซลล์กันเยอะมากครับผมปัจจุบันเนี่ยนะครับ
บ๊ายบายครับขอบคุณครับคุณวิทย์
ดร.นาธานเนี่ยนะครับดร.นาธานเนี่ยนะฮะท่านก็เป็นศัลยแพทย์ชื่อดังอยู่ที่เบเวอร์ลี่ฮิลล์มีธนาคารสเต็มเซลล์เป็นของตัวเองเนี่ยนะครับท่านก็ได้รักษาดาราฮอลลีวูดนะครับเซเลบริตี้ต่างๆเนี่ยโดยการฉีดสเต็มเซลล์นะครับซึ่งก็ได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ปัจจุบันนี้นะครับเรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยมันเติบโตไปอีกถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับก็สกัดออกมาเป็นสเต็มเซลล์ growth factor นะครับแล้วก็ไม่ต้องฉีดละนะครับใช้ในเรื่องของการทาเอาแล้วก็ได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆตัวผมเองเนี่ยนะครับทำมาจนถึงวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า มีพี่ๆนะครับที่เป็น ดารานะครับที่เข้ามาทำกันเนี่ย เยอะมากๆเลยนะครับหลายๆท่านนะครับก็ ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับไม่ขอเอ่ยนามนะครับนะฮะก็มีจากหลายวงการครับนะฮะมีจากหลายวงการนะครับอันนี้เปิดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือคนที่เข้ามาทำนะครับส่วนตัวผมเองที่ทำมาเนี่ยนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ประมาณเดือนที่10นะครับก็มีรายได้หลัก1ล้านบาทต่อเดือนนะครับตอนนั้นเองเนี่ยหนังสือพิมพ์ Power Network ก็มาสัมภาษณ์ไปลงนะครับในคอลัมน์ Hall of Fame นะครับปัจจุบันทำมานะครับก็รถคันนี้ก็ได้มาจากธุรกิจ Jeunesse นะครับใช้เงิน Jeunesse ซื้อสดนะครับทั้งหมด แล้วก็เนี่ยครับ ได้ท่องเที่ยวนะครับในหลายๆประเทศนะครับฟรีนะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นครับไปเที่ยวกันมาหลายประเทศมากๆครับกับการทำธุรกิจ Jeunesse เรียกว่าไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้ก็ไปร่วมงานประชุมระดับ ชาตินะครับที่ Jeunesse จัดขึ้นที่ฮ่องกงนะครับก็รวมนักธุรกิจ Jeunesse ทั่วโลกเลย ก็ไปเที่ยวกันเนี่ยครับสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับแล้วก็ได้รายได้นะครับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับในธุรกิจนี้ อันนี้ก็เป็นภาพถ่ายตอนที่ หนังสือพิมพ์นะครับมาขอสัมภาษณ์ ไปลงหนังสือพิมพ์นะฮะ เนี่ยครับทริปล่าสุดที่จะไปกันก็จะไปล่องเรือสำราญกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้รับมาจาก Jeunesse นะรวมๆถึงตอนนี้ครับผมทำมาปี 7 เดือนก็รับรายได้รวมมาทั้งสิ้นเนี่ย20 ล้านแล้วนะครับแล้วก็เฉลี่ยต่อเดือนก็1,900,000 บาทต่อเดือนครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเปิดรายได้คร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับในเดือน 10 ที่ผ่านมาเนี่ยครับผมมีรายได้ 45,000 กว่าเหรียญนะครับก็ประมาณ1,600,000 บาท ในเดือน 11 ก็รับมาอีก 53,000 เหรียญก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ1,800,000 บาทนะครับแล้วก็ในเดือน 12 เนี่ยก็ขึ้นมาอีกหน่อย ก็เป็น1,900,000 บาทนะครับ